สวัสดีครับเพื่อนๆพอดีวันนี้เฮียขายถั่ว เขาช่องได้3กระป๋องได้ค่าคอมมา ประมาณ50 บาทเฮียเลยมาฉลองอาหารจีนหน่อยนะครับ ที่ห้องอาหารแมนโฮ โรงแรม JW Marriott ครับ ร้านนี้ก็มีมิชลินสตาร์นะครับ เนี่ยด้านในเฮียพาเดินเข้าไป อันนี้จะเป็นแบบห้องนะครับถ้าเป็นห้องเนี่ย ต้องทานอย่างน้อย 5,000 บาท จริงๆทุกคนมาก็กินเกินนะครับ ทุกคนกินเกินทุกคนเพราะว่า เป็นภัตตาคารจีนนะครับ อันนี้กุ้งแม่น้ำในตู้ครับ อันนี้กุ้งมังกรภูเก็ตครับเป็นกุ้งเจ็ดสี
แต่ว่าถ้าเป็นอีกเก้าอันนี้จะไม่ได้ร่วมกับ
นี่มาจะฝากครับ อันนี้น้ำชาที่นี่เขาจะคิดเป็นหัวนะครับ
เก้าอี้ตัวหนึ่งหนักเหมือนกันนะแป้ง
ตัวนี้เป็นที่กวนอิม
อ้าวเหรอ
นี่เฮียถ่ายเมนูให้ดู
แต่เขาเรียก
ที่อีนันอีนนท์ซื้อให้นานบอกว่า
ครับ
อีนั่น
แต่ว่ามี
เนี่ยน้ำชา
อีนนท์
นี่เขาจะคิดเป็นหัวฮะ
อีนนท์คือใคร
ยังอยู่จังหวัดนนท์
อีนนทบุรี
นี่ก็นี่เป็นเมนูอาหาร
กลับบ้านที่ตรงสามแยกนนท์ตอนหนูเด็ก
อีนนทบุรี
ๆเขาบอกมันกลิ่นตัว
เอา
กลิ่นจริงว่าเดี๋ยวดู
ฮะ
เห็นเขาแผ่แล้วเขาทำกัน เห็นแป้งกินกับ แต่ถ้าของคุณอ่ะ เอามาเก๋ๆก็ไม่ได้นะ จะโดนปล้น
เอามาไม่ได้เอามาเก๋ๆเอามาเพราะคิดว่าเดี๋ยวเอามาเข้าหนัง
โอ้โหดีมากขอบคุณ
เพราะตอนแรกเราคิดอยู่ว่าจะแบกมาดีไหมเพราะของเยอะมากต้องออกจากคอนโด
อ่ะงั้นก็เอามา แล้วก็ใช้บริการ
บอกแล้วว่าอันนั้นเอาไม่อยู่ทำไม
เดี๋ยวพับให้ดีๆเพราะว่าม่านั้นก็ได้ ทำมันผืนใหญ่
อันนี้เป็นเมนูติ่มซำครับ
มันเหมือนยังไม่แก่ ถามว่า
ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบกินติ่มซำอ่ะ
อ่อนไหวจัง
ร้านนี้จะมี บุฟเฟ่ต์ติ่มซำวันธรรมดา
ไม่กัดเหมือนบ้านเรา
ตอนกลางวันนะครับ
โอ้วันนี้
เต้าหู้สอดไส้ชีสก็บอกว่าเวลากินอ่ะมันจะต้องระวังมันลวกแต่เฮียกินบ่อยโดนจนชิน อันนี้ซุปเสฉวนฮะ อันนี้อีกเมนูหนึ่งสั่งมามีทองไหมครับเขาเรียกว่าฮะเก๋าทัฟเฟิลครับ
เขาใส่เสื้อครีมไป
ช่วงนี้ทองแพงนะก็ รู้ๆกันนะครับ อันนี้
เริ่มแก่
เป็นของชอบของครอบครัวครับ
สุก
ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบฮะ ข้างในเป็นกุ้งกรอบกรอบแล้วก็มีน้ำราด น้ำ
มันมีสองอันนี่นะ
อันนี้เขาจะแล่เป็ดกับปักกิ่งนะครับ เฮียถ่ายให้ดูครับนี่นะก่อนอื่นก็จะลงน้ำมันแล้วก็จุดไฟ เห็นไฟไหมครับเนี่ย ฟู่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 นะฮะ การแล่ชำนาญมากครับ วันหนึ่งแล่หลายสิบตัว แล่แบบนี้มีดต้องคมมากๆครับ เพื่อนดูครับ มีความชำนาญมากครับเนี่ย ถ่ายมือให้ดู มีความชำนาญในการแล่มาก ส่วนเนื้อเป็ดนี่เราเอาไป ทอดนะครับ ทอดเกลือกลับบ้าน พอดี เป็นคนโลภอยากกินหลายอย่างก็เลย ไม่ได้สั่งมากินที่โต๊ะ เฮียถ่ายแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับแล่เป็ด เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเครื่องเคียงฮะเครื่องเคียงฮะ
แล้วค่อยสไลด์เล็ก
เปิดให้ดูครับนี่อันนี้คือแป้ง อันนี้คือหั่นแล่มาแล้วครับเครื่องเคียง เตรียมกินได้นะครับอันนี้เป็น ปลาบู่นึ่งซีอิ๊วครับตัวนี้1 กิโลครับ ส่วนนี้คือเซียวหลงเปาหลงไปแล้วก็หลงมาครับ นี่เฮียตักปลาให้ดูนะครับเนี่ยราดซอส น่ากินมากครับ
เรื่อง
แนะนำเลยนะครับปลานึ่งซีอิ๊วที่นี่
ใส่อะไรกระเทียม
รสชาติดีมาก
ครบมีสองอย่าง
แต่ว่าบางวันมาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้จองไว้ก่อนหรือว่ามาบางวันเนี่ยจะมีตัวเล็กตัวนี้ใหญ่หน่อยครับกิโลหนึ่ง
นี่อะไรกุยช่ายขาวอ่ะ
อันนี้สำหรับคนชอบหม่าล่านะครับ อันนี้เต้าหู้มาโฟครับ คู่แข่งหม่าล่าครับแต่รสชาติคล้ายๆกันครับอาหารเสฉวน ที่นี่ทำอาหารเสฉวนอร่อยใครมาทดลองดูครับ นี่เป็นขนมหวานเนื่องจากเราอิ่มมากเราก็เลยสั่งอย่างเดียวครับพุดดิ้ง มะม่วงแล้วก็อัญชันครับ นี่ครับปิดท้ายด้วยขนมหวานนี้นะครับ เดี๋ยวเฮียจะติดตะกร้าไปให้ดูด้วยเผื่อใครอยากซื้อของนะครับขอบคุณครับ